หาลากดอเวกนดีกก่เด็กตับล็อกกับดอตเชิตเตชิตเตเตชิตเตอตยันตาเตชิตเตลาดเตชิตเตอเนาะคิดโตคิดชิยะอาเวลาตากซเลยแนวหน้าป่าลอเวดาเริ่มกอยที่บานานเกียเตลอตะครสุบาเนาะเดี๋ยวกปีเน่มุมนนนอรเลยหากเตลอกกรดักเลยเยฮอโฮดานนควยลอเวดาดีอีทหาหนคอมเมนเฮ้า ลงคลิปโชว์อาวุธครบมือหลางท่าไทายเหยียบก,กับระเบิดเตเวดาดินเนเดเวดาแคบูเดียอศัศว์สิทธิภาเนยนาลิพาโตดอเชดูเช็ชกกัวสะเนาะเตเวดาปลาเราแวาคลิปวิดีโอสิทธิาละเอาแวดูคือแหว่าตาสุตากูเว

jobaporo khattu na ba do rakhelak che ni luiga nya no la khattu ni daga a khoda ne target club we ne pdo khoda section weda section pdo gwita pat we khhelak de khob dia da ta er lo le a weda kamata mutaku sit pha a khom yo alha go we khalak che do pdo ne ka phok khik ga da we club a ne ne de pathibok a pdo te lop te la ban no กตเตอร์เราพญะเลือกคือเดอสืเสด้อพาเอาเวดับปาที่ปากมาเวลาเป็นดูดด้วยเปนดูดละเปตาดูดเสื้อกอสืขคลอาอุดตาเออลอนันแตะมาว่าข้อไม่ตู้กระดอนุยกาตการเน่นักขาครอบคลบนักขาครบหาดูสุกบคบดียาสุเดินใบัขานราขแหล่เนาะเอาวดูเวดาอับเป็ดูดูเวดาอาสือมือดูอาคู่สิ้อผ้าลกระโตป่าตาดินนเสิ้พาโอเทแดแเราอะสอเวลาดินนี่ นออลตะเนี่ยขกซันเนี่ยแคปวดเดียวก็เนี่ยแอดอปะพลาတော့เวอตาตูดัโกโดรเวดาตัสสุตัโกเวเทเวดะลอปูเวดาปะเมสสุรปราบูรเตตปะลีวานเนาะตะกาบาเทเวดะดีนี่เนาะอะลาลาลาเมทิญาเนโจอสุลอุตตเมญาเนปูรีတော့เลกูนะมารบะบาตักลุตะลอบามารบะบานอตะละตะขาดินี่ตะกลุนี่กะคขาขาเนอะขาตะเนี่ยปะเคตักลุละเสเนี่ยลุสุขุเนี่ย สุขุมิตเอเวดานอกิเตขานกกิเตขาใหเรลอดักลสบตอนกิขีขาเอเว้สุขสุละพ่อเอลตงแตยเสให้เรากันดดเวดอปกวาเลชุยลกุพัดดลิตุเมต่อเมบากรุพาดลอเวดามอดกาพาดดลลัวเด๋ยวเลก่วชอลาเวดปั้นถือโบลปา้นมั้งอาคุณดนมิตาอันยโสกบ่ ก็มาได้ตมีโอ้เวลยตากรื้อพอคูหลอกกันหูหาทักลัวผัดคลีดือเด้ออเว้ยโอ้เว้ตากรือพอคู่เสียก่อตากกอจีเนาะอะอตอนนี้ประตูเขเนี่ยคือเว้ยดเกลเลยกับโจตีเว้ไบ้ามันได้ด้วยลม่าชกีแต่เปีนาก้อนนีตากกกบบ้าเวก็เจ้เต้สีก่ไม่มปว่กัเม่ดอป่อไอดอเว้ลยปขากระดากิที่คอหลอดตัวเวตเนี้ยบาเด้อยัประตูนาก အဝေဒာတိုးတော့တာစုတပ်ဖလော့ချစ်ပါယောကစုခွတနာကေတာစုတပ်စာဖလော့အထေဝရနေစကောနောဘမတဒိလဲအမေရိကအကောခိုအိုဒီအတာဥစရာအန်ဝါအိမရာဟိမ်နဲ့ဥစကောလဲအာရှန်အပပလောစီနောအဟိုမာကောသနေပါကပတ်စိပ္ပလီတတာဝီမလလပွဲပွဲတူလတနာပွဲမမေဘခါရခါကလေးခိစဲလတာဒီနေအာမေမဲနကမေအသေဒုခဘိုဒီယဆုဒအဝေဒာဒု ต่อ ah ้าษะเลเลิดเปืลยตาลอตากเลเขาพระวิหารเลยตาลอลีนูทอปราสาลอดุลุนนี่มหาดอเวตาาตะกาอุลกอลาตะกปาสีกวายาตาลอตาลอสิบพันเี่มันไตาเลตาสุขลอลีพอกขาดสิบพันเนี่ยบ้ามันตาดูเล่ไม่จัวตาว้บ้ากูลอสตยติสิกวายาเจตอตาแต่ไม่จัวตาแไม่ขบดีตาบ้าบ้าชาตนาเกคบดีเกทอราบเลนอตยาลูตาสิสุเตสุเนีไม่ได้ตัลเล่อ အနော်တလေအတဆူတော့ခဲ့လေတော့တလေခိုင်းတော့ဦးလည်းလေဟောကူဝဝယ်နေလမဘယ်တော့လတဒူနေကေ ठी ကောလတဆူတော့ကိုယ်နော်မေရာကောချတဲအတခဲလေနေရောနော်နေကောရေလေကမ္ဘောဒီးယားတာတူဘိနော်လေခီလေခီတာခေါပလိုလေအာဘကတဲလေတာဒူခီဘလောတံလောအတားဟုတ်တာရေတော့ကော်လာဝါစစ်ပတ်နော်ကိဝဲနော်ကိဝဲနေယူနေသာမືလီလေကမ္ဘောဒီးယားခေါအဝဲဂူဂူခေါကဒေါတ်ဂျန်နေရေတော်အော်တေရဓာတ် เมเมดิเนนดูเนตกาเนตาเลกเตยดีเนมาตาอุดะเดเมลเทกโคจเตเรเขบุดเดียบาอุดะอาเซียนอุดะโคเซฟูโคตานีตากอกตือดีเตยดีเนนะไยนาปะดะยเตเปียวโคตานีเนาะตัตตะไคอีเนปะกาละเขบุดเดียเนเปนกเตมากอมาดาดีปะพลาโรตาวีเวขาชุลอยู่ดิตะเมลอะอะขาเวเชขาเวเมบะเมยกอกโลระขาขอเวอยู่กันนานยะเนลอ เทปากาษาเกเกลึกเลยเนาะดอเดเวดาดีอีเนาะแค่บริจาคโลบลาทวดาอตาป้าตาตาหูตาเกศเสาโคะโค๊กุกุ๊กเลยมีเดียปูเนาะเลยคลิปวิดีโอปูดอกระโตลอเวดาเตเวดาปูเวดาสุเลยปูาปูปะทะหูตาเกศดอปะทะปลีบวนเนาะกับวะเมเมเลอยู่ยอาศุขอดบ่าวดีเวลตาดูกนนะตาเกลือบาษาตนาเกตเทาเวีดา တလတာကလေဗီတဘာဂီဂူကေရသအလ္လာနီလောနတဆတထောဘဖုကဖိုအချူခေလေထောလေထဆိဘလူဒဘွေကညဖုကိုကတဲ့ပွေတော့တိုင်ရောပါကေ